อยู่นครราชสีมาค่ะ น้องหญิงพักที่เรสเตอร์แลนด์ เป็นห้องพักมีทั้งรายเดือนและรายวันนะคะ ถนนเส้นบ้านหนองกระทุ่มนะคะ บ้านตะคองเก่าค่ะ อยู่ใกล้ศาลหลักเมืองค่ะ หรือถ้ามาจากในเมืองก็แยกประโดนะคะ ที่พักเปิดใหม่ค่ะเปิดได้ไม่นานค่ะ มีที่จอดรถอยู่ด้านหลังกว้างๆนะคะ ภายในอาคารก็จะมีที่ซักผ้าด้วยค่ะ สบายๆ ราคารายเดือน 4,500 ค่ะ ราคารายวันเริ่มต้นที่ 550 บาทนะคะ ชั้น 1 ค่ะ ห้องก็จะเล็กกว่า ส่วนชั้น 2 650 บาท แล้วก็ 750 บาทตามลำดับนะคะแล้วแต่ขนาดห้องค่ะ น้องหญิงมาพักที่นี่บรรยากาศดีค่ะ ยังกลิ่นสียังติดอยู่เลยนะคะตรงข้ามโรงแรมก็จะมีร้านอาหารด้วยนะ ไม่เปลี่ยวค่ะ ที่พักเยอะแถวนี้ น้องหญิงมัดจำกุญแจอยู่ที่ 200 บาทนะคะ จ่าย 550 บาทจ้า ระบบปลอดภัยก็สูงสุดนะคะ เป็นระบบคีย์การ์ดเข้าหอพักค่ะ ห้องพักสะอาดค่ะ ยังใหม่อยู่ ที่นี่ไม่มีลิฟต์นะคะ เป็นตึก 3 ชั้น ในห้องก็น่ารักดีค่ะ มีตู้เสื้อผ้าค่ะ มีชั้นวางของ ตู้เย็นขนาดใหญ่นะคะ มีน้ำให้สองขวดค่ะ แล้วก็มีทีวี มี Netflix ด้วยนะคะ บาร์วางของเยอะเลยค่ะ ยาวไปเกือบถึงหน้าต่างนะคะ มีกระจกส่องความสวยค่ะ มี cotton bud อุ้ยมีกาต้มน้ำให้ด้วยนะ น้ำสองขวด เตียงเป็นเตียง 6 ฟุตนะคะ บรรยากาศดีน่านอนมาก ส่วนห้องน้ำไม่ต้องพูดถึงค่ะ สะอาดสะอ้านอยู่แล้ว เพราะว่ายังใหม่อยู่ น้องหญิงแนะนำเลยค่ะ เรสเตอร์แลนด์ ห้องพักรายวันรายเดือนเปิดใหม่นะคะ มาไม่ถูก GPS มาได้เลยจ้า